สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดปราสาทท่านผู้ชมแล้วก็มาขอโชคกับแม่ตะเคียนสองพี่น้องที่นี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะขอโชคด้านนี้นะครับก็จะเป็นขอนแม่ตะเคียนนะครับเดี๋ยวเราจะไปขอโชคกันเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยผมกับอองนะครับมาขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะครับไปให้จบด้วยท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ถ้าดูจบแล้วชื่นชอบฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยท่านผู้ชมวันนี้เรามาขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านหวังว่าจะได้รับโชคกันทุกๆท่านเนาะวันนี้เราไปขอโชคกันครับไป สาธุ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปขอโชคด้านในนะครับก็ เรื่องเขย่าเซียมซีกับจับปิงปองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทีหลังนะครับเดี๋ยวเราจะไปด้านโน้นกันก่อนนะครับไปขอที่ขอนกันก่อนนะจะได้เลขอะไรนะครับอย่าลืมติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมท่านไปดูกันไปนี่ท่านผู้ชม อุ้ย เขาเอาขอนมาใหม่หรือเปล่า
ไม่เหมือนขอนใช่มันเอามาใหม่หรือว่าเขาเก็บอันนี้หมด
เนาะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยจะดูเยอะขึ้นนะ ท่านผู้ชมตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับมีขอนมาเพิ่มขึ้นนะดูเยอะเยอะกว่าเดิม เพราะตรงนี้ไม่ นี่มาใหม่ ปะ
ไม่อันเก่าเลย
เลื่อนเก่า
เหมือนเก่านะแต่
ฮะ
มันเขาเก็บหมดเลย
ท่านผู้ชมดูเยอะหรือว่าเขาเอาของออกไม่รู้นะ
เฮ้ยนี่เขาเขียนเลขอะไร
ดู
มีคนเขียนนะ
ฮะ ห้าอะไรนี่ ห้าอะไรนี่
ไม่รู้
ฮะ ตรงนี้แปลกๆอ่ะ มีเลขวะเนี่ย ฮะ ตรงนี้เหมือนเลขอะท่านผู้ชมดูดิ มันเป็นรอยแตกๆเหมือนเป็นเลขเนาะนี่ ใช่ไหม3 5 7ไอ้เลข3เลข5เลข7ใช่ไหม เหมือนเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าไหม อันนี้คือเพิ่งเริ่มเข้ามาส่องก็เห็นประมาณนี้นะครับเลข3เลข5นะครับแล้วก็เป็นเลข7เนาะ ประมาณนี้เลยอะเห็นปั๊บเลย มีใคร คิดเห็นเหมือนผมไหม นะครับเลข3เลข5เลข7นะครับ ใจเลย
119อ่ะพี่
ฮะ
เห็นเลข119เนี่ย
119
เออ ทำไมพี่มันชัดมากเลยหายไปเลยเออ
นี่เหรอ 119
ใช่ไหม
เหมือน
119
นี่ท่านผู้ชมนะอองบอกเป็นเลข119นะครับ เห็นไหม119 119หรือ116ก็ได้น้องออง
หนึ่งเอ้ย ใช่116แหละ
116ก็ได้119ก็ได้11 19 16ได้
แต่119ชัดเลยเนาะ
ชัดอยู่นี่อย่างนี้เป็น119เลย เฮ้ยตัวนั้นมันกลับหัวมันเลข2เลยอะออง
ใช่ใช่
ตัวนี้เนาะมันเลข2เนาะ
มันเลขสอง
นี่ท่านผู้ชม119นะครับ
นี่ล่ะ
นี่ชัดมากเลยอองชัด119หรือ117 อะไรเงี้ย118นี่เนาะแต่ได้มอง
119 เออวัน 118หรือ119แต่119ชัดนะ
119ก็ชัด
แต่นี่เหมือนเลขสองด้วยเห็นปะ
8แล้ว
611ก็ได้นะ
มี2อยู่ข้างบนด้วยตัวหนึ่ง นะ เลข2อองชี้เลข2ดิ
นี่เลขสอง
เห็นไหมท่านผู้ชม จะประมาณนี้นะครับ
เห็นไหม
119นะ ตัวเลข2ตัวเป็นรอยขีดขีดท่านผู้ชมนะแล้วตัว9ก็ชัดอยู่นะครับชัดมากเลย โอเคเนาะ ลมแรงมากเลย
แล้ว
จริงๆมาวันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวไม่ค่อยกดดันนะเพราะว่า ข้างข้างนี้เขายังทำ อุ้ยอองมึงไม่เห็นตรงนี้หรอ
ลาย
ตรงเนี้ย เฮ้ยแม่ให้หรือเปล่าหรือไง
อะไรอ่ะ
มาดิเร็วเร็ว อุ้ยท่านผู้ชมชัดชัดชัดมากไม่รู้ว่าเกิดจากคนเขียนหรือว่าอะไรนะชัดจริงๆนี่
ไหน เฮ้ย628เอ้า638
คนเขียนเหรอ เฮ้ยชัดมาก คนเขียนหรือไง
นี่ก็เห็นเลขเหมือนกัน
นี่มันไม่ใช่รอยเขียนนะ
อันนี้เหมือนอะไรเก้าพี่ อันนี้เห็นอะไรเก้าเนี่ย เฮ้ยนี่เลขเก้าอย่างวะ แต่นี่เหมือนหนเขียนเหรอ
แต่มันเป็นรอยมันไม่ใช่คนเขียนนะมันไม่มีรอยเนี่ย
ดูดิเดี๋ยว
ถ้ามันดูเรียบๆอ่ะ ฮะ
มัน638อ่ะ
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่รอยคนเขียนนะมันดูเรียบๆนะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายไม่ได้
เนี่ยดูดิเนี่ยถูออกมันก็ออกไม่ออกเลยนะ
ลองซื้อตามไหม
ฮะ
ลองซื้อตามเลย
นี่ตรงนี้ก็เลข ปรับไฟลง
เลขอะไร 05เหรอ
ปรับไฟลงเอาอะ
อันนี้เหมือน05เลย ใช่ไหม
เหมือนเนี่ยไม่รู้เลขอะไร
ข้างล่างนะข้างล่างดิ
เนี่ยท่านผู้ชมมีเลขนี้ด้วย
มัน05นะแต่ว่า05ไหม
05ป่ะ
เห็น05อยู่
อุ้ยแต่ตรงนี้ชัดมากเนี่ย
แต่เหมือนคนเขียนนะแต่ว่า
เลขมันเหมือนคนเห็นแต่ว่าลองเอามือถูออกมันไม่ออกนะมันไม่ออก
เหมือนคนเอานุ่นมาเขียนอะไร
เอาอะไรเขียนไว้อะ
มันเอาอะไรนะ
เหล็กเหรอ
อะไรนะเทียนมาเขียน
ไม่ใช่เทียน
เอาเทียนมาเขียนแล้วก็เอาเป้งปุมั้ง
อ่ะลองเอามือลูบดูดิมันไม่มีอะไรเลยนะมันเรียบๆไปเลยนะ
ใช่ไงเขาเหมือนเทียนมากินเหรอ
มันไม่มีอะไรเลยอะไม่มีอะไรออกเลยอะ เฮ้ยชัดไปปะวะ
ใช่
ท่านผู้ชมลองดูเนาะ ตัดสินใจลองดูนะตัวเนี้ยผมว่าชัด
แต่เลข 9อ่ะ
แบบ ไม่น่าเชื่อเลยมีคน
เหมือนเลข 39 หรืออะไร
มันเหมือนคนเขียนเมื่อกี้ตกใจหมดเลยเห็นเลขส่องเดินกลับมานึกว่าไอ้นี่
แต่ชัดอันนี้ชัดถ้าออกอันนี้ก็ดี
อันเนี้ยสุดยอดเลยนะ
นู่นเหมือน59อ่ะพี่
สุดยอดมากเลยท่านผู้ชม
59เหรอวะ มันเลข59เหรอ ที่นี่ดูกันเอาถ่ายนี่ เดี๋ยวมาดิ
หุยชัดอะ
ไฟ นี่59เหรอ
เฮ้ยมีคนเขียนอีกแล้วเหรอเฮ้ยมีคนให้อีกอะท่านผู้ชมบนกระจกก็มีเลย37ดูดิ
นี่สาม
ชัดมากเลยอะไม่รู้เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้มองกระจกกันนะผมไม่ได้ดูกระจกเลยท่านผู้ชมแต่ว่าเลข
นี่ 37 เดี๋ยวก่อนถ่ายก่อนไปมา
ดูดิ
นี่
อยู่ๆเลขก็ขึ้นอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดูดิ37 และตรงนี้ก็เห็นตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าตรงเนี้ยอาจจะมีคนเขียนก็จริงแต่ว่า
แล้วก็ถ่ายไปนี่ก็ 37 เดี๋ยวก่อนนะ
นั่นน่ะเป็นโชคบางคนอ่ะเดินผ่านไม่เห็นเมื่อกี้อองก็เดินผ่านตรงนี้2รอบนะอองไม่เห็นเหมือนกันเมื่อกี้เดินผ่านตรงนี้กันผมก็ผ่านมาตรงนี้ก็ไม่เห็นท่านผู้ชมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ และอองก็เพิ่งเห็นแต่กระจกเหมือนกันท่านผู้ชม
37กับ19
ฮะมี19ด้วยเหรอ
เห็นไอ้ข้างหลังนู่นอะอะไรมันเป็น19พี่
หลังไหน
ข้างหลังนู่นอะ มันมีเหมือนตามันจุดๆ2อัน19
ไหนอองมึงผีหลอกมา
ปิดไฟที่เห็นเลย นู่นอะ
ไหน ตรงไหนอ่ะมันเห็นอยู่ที่ไหนอ่ะ
ข้างหลังนู่นอะ ข้างหลังนู่นอะ
ข้างหลังเรานี่เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยข้างหลังอ่ะ
นู่น
เราเห็นเลข3มาชัดมาก
มันหายไปแล้ว
3ข้างหน้าเห็นชัดมากเลย
หายไปแล้ว
ฮะ
ไอ้37อะชัด
37ชัดมาก
พี่ส่องให้หน่อยดิ
มันได้ยินเสียงอะไรจะจุ๊จุ๊แจ๊ะอยู่ ตกใจนะ อย่ามาทำแบบนี้นะคุณแม่
ไม่เห็นเลยส่อง พี่ต้องส่องฝั่งนี้ ส่องฝั่งนู้นก็ได้ นี่จะให้ชัด
ท่านผู้ชมตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเลขที่ชัดเจนนะครับที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับก็บังเอิญเนี่ยผมมาเดินผ่านมาตรงนี้ใช่ไหม แต่แรกอองก็เดินผ่านนี้แหละแต่ไม่เห็นนะเลขเนี้ยไม่เห็นนะครับผมก็ย้อนกลับมา ถ่ายเมื่อกี้นะ ก็ ชัดมันชัดมากอะ ชัดมากจริงๆจังตรงอองเห็นเมื่อกี้เป็น119ใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วก็จะมีบนกระจกเนี่ยอองก็เห็นเป็น37นะครับก็อาจจะเป็นเลขที่เขาเขียนไว้นั่นแหละแต่ท่านผู้ชมแต่ว่ามันนานมาแล้วนะ แล้วก็มีตรง
แต่เผื่อมันออก
ใช่อาจจะออกก็ได้ท่านผู้ชมแล้วก็มีเลขตรงนี้เป็น638ท่านผู้ชมตรงนี้638นี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบชัดเหมือนกันเนาะ เราไม่เห็นตอนแรกแต่ตอนนี้เราเห็นละมันเป็น638ชัด เนาะเป็นเลขที่ น่าจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่คิดว่านะ63 68แล้วก็38ได้ท่านผู้ชมอย่าลืมเนาะของอองก็จะเป็น119กับ37เนาะ
9อย่าลืมตีเป็น6นะ
9 6ตัวเดียวกันด้วย เนาะ2จุดตรงนี้นะ
พี่
ไหน
5270นี่เลข5270
ท่านผู้ชมตรงนี้อองบอกว่าเห็นเลขตรงนี้
5 เหมือน52520อ่ะ
คือจะบอกว่างวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมเนาะ
70 ด้วยพี่เหมือน5270อ่ะ
งวดที่ผ่านมานู้นอะเราได้เลขจากผ้าตรงนี้แหละท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เป็นเลขที่เข้า3ตัวด้วย2ตัวด้วยเนาะของที่เจ้าแม่ริมบึงจังหวัด สมุทรสาครนะครับอยู่ศาลพันท้ายนรสิงห์เนาะวันนี้อองเห็นเลขที่ผ้าอีกแล้วท่านผู้ชมไหน
เหมือน 5270 5270 นี่
อยู่ตรงไหนจับสิ
เอ้ยมันแบบนั้นไม่เห็นพี่ก็ต้องถ่ายข้างล่าง
จับ นี่ท่านผู้ชม 5
พี่ก็ต้องถ่ายข้างล่าง
เฮ้ย 527ด้วย527 527
5270 พี่ปิดไฟนั้นดิ
527ชัดท่านผู้ชม
พี่ปิดไฟนั้นเลย
นะครับ 527
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวสั่งฟังไอ้ไฟนี่ก่อน นี่เห็นปะ5270เห็นปะ เห็นปะ ลองซูมใกล้ๆดิ
คิดว่า 527อ่ะ52
5270มีเลข0ด้วยเห็นปะ นี่
ตรงตูดเหรอ
หรือว่า9มัน79ป่ะ5279หรือว่า5270
เฮ้ยก็เป็นเลขที่ชัดอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมเนาะที่พามาหาโชคตรงนี้เนาะแปลก คือเลขตอนเนี้ยคือมาทางไหนเราก็เอาหมดนะตอนนี้มาทางผ้าท่านผู้ชมเนาะคืออองได้โชคกับผ้ามาหลายรอบเหมือนกันเนาะอองเนาะ ใช่ไหมที่
ใช่ใช่
หลายๆรอบแล้วที่หาได้มาท่านผู้ชมเนาะไป
นี่ไงเลข52ชัดอยู่
ไหน
5270
นี่ท่านผู้ชมดูที่ออง
ไอ้ 5279
ถ่ายมาท่านผู้ชมนะ 527
79
9หรือ70นะ
อืม
เนาะ นี่มี9
เหมือนเลข9อยู่นะแต่ว่าเลข52ก็ชัดอยู่นะ
ไป ได้แล้วท่านผู้ชมชัดมากเลยสรุปเลขกันท่านผู้ชม
50เลย
เอาท่านผู้ชมนะวันนี้เรามาขอโชคกับแม่ตะเคียนที่นี่ท่านผู้ชมเนาะเป็นแม่ตะเคียนสองพี่น้องของวัดปราสาทแห่งนี้จังหวัดนนทบุรีท่านผู้ชมเนาะผมกับอองมาขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับโชคกับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็สรุปเลขให้ท่านผู้ชมทุกท่านตามนี้แล้วกันนะครับเลขแรกที่อองเห็นก็คือเลข
119
119ท่านผู้ชมแล้วก็
กับ 37
37นี่คือเป็นเลขอยู่บนกระจกนะครับแต่ส่วนตัวผมเองเมื่อกี้ที่เห็นก็จะคือเป็นเลข638ท่านผู้ชมเนาะและล่าสุดเมื่อกี้อองเห็นเลขตรงนี้
นี่ครับ
ถ้าอองก็เห็นเป็นจุดสุดท้ายท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลข52เนาะก็คือเลขความชัดเจนอยู่ที่52เนาะใครที่รับชมคลิปวิดีโออยู่นะก็ลองเอาไปพิจารณาเลขที่เห็นเลขไหนชัดเอาไปเล่นท่านผู้ชมถ้าไม่ชัดอย่าเพิ่งเอานะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอที่แม่ตะเคียนวัดปราสาทแห่งนี้ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็หวังว่าจะเป็นคลิปนำโชคสำหรับชมทุกท่านเนาะได้รับโชคกันแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนส่องเลขด้วยกันลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายครับ
สวัสดีครับ